ฟลุ๊คน้อยครับฝ่ายน้ำเงิน ฝ่ายแดงนี่เพชรดำครับ โอ้ยศอกไปลูกนี้ครับ ฟลุ๊คน้อยวันนี้ที่ผมถามมาเมื่อเช้านะเหมือนน้องแบบ ใช้เพลงเข่านี่แหละครับ วงนอกนี่ก็ต้องดูไปก่อนครับ หลายคนมองประสบการณ์ความเก่าเพชรดำนี่ไม่เป็นสองรองใครอยู่แล้วครับ พร้อมสู้พร้อมตีครับดูครับโอ้ย เพชรดำไก่ย่างห้าดาวยิมเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ ฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวฝ่ายน้ำเงิน เพชรดำนี่ล่าสุดก็ต่อยกับเหนือธรณีครับชนะเหนือธรณีมาโอ้ยเอาแล้วเดือดแล้ว ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่รับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดครับขออภัยไว้ด้วยครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับมีพูดถูกพูดผิดบ้างครับผมตื่นเต้นนะฟังเตือมวยมันแบบจังหวะ โอ้จังหวะมันใส่กันนะนะอยู่ในเวทีมันก็เชียร์นะครับ <laughs> ถือว่าถ้าผมมาเวทีก็ถ่ายไปฝากครับรักมวยชอบมวยครับฝากกดติดตามด้วยครับ ถือว่าเราคือคนกลุ่มเดียวกันครับนี่เป็นไหนโอ้ยขึ้นก้านคอไป เดินเข้าหาอยู่ครับ วันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ของเพชรดำนะครับ ค่อยๆสร้างจังหวะหาจังหวะออกหมัดขวาครับ ออกหมัดขวาแล้วก็เตะซ้ายสำหรับเพชรดำ ฟลุ๊คน้อยพยายามเข้าไปใช้อาวุธคมๆครับปาดศอก เพชรดำสาดซ้ายฟลุ๊คน้อยต่อยหมัด พยายามจะขึ้นบนแต่เตะลงล่างครับเป็นลูกหลอกเบาๆครับ นี่ครับถีบนำไปก่อนครับสำหรับฟลุ๊คน้อย หาจังหวะอยู่ครับยังไม่ได้บี้สู้ตีวงในเท่าไหร่วงในตีได้ไหมอ่า เอาแล้วครับมีการปลุกเร้านิดหน่อยเดี๋ยวจะหมดยกแล้วนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องราคาครับให้เพื่อนๆดูเป็นอาวุธไปนะครับ ลองว่ากันนะครับ แล้วก็ให้ฟังเสียงบรรยากาศในเวทีไปด้วยเลยนะครับลองฟังดูครับ
น้อยก็เจอกับมวย
โอ้ยโอ้ย เสี่ยโบ๊ทสั่งให้เพชรดำเดินแล้วครับ แต่จริงๆยังโต้กันสนุกนะผมว่านะ โอเคครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ
นี่ครับนี่ล็อกเรื่อยๆครับ ดัง พอเจอล็อกแล้วก็ต้องต้องหักออกไปครับ
ดูครับ เส้นสำคัญครับดูมวยดูในรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์อาจจะอยู่ที่เดิมเอวของเพชรดำหรือว่าจะย้ายครับไปอยู่กับฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวโอ้ต้องติดตามครับเวลายังมีอีกสองนาทีมาตอนนี้ฟลุ๊คน้อยโอ้โหเหลือเกินเดินมาถึงตัวตลอดครับ
ไปมาครับ นี้ครับ ครับครับจากบุรีรัมย์ครับบอกว่ามั่นใจแล้วครับ การสงบสุขแล้วก็ตีกลอง
อ่าครับคอมเมนต์มาได้ครับมีความเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับคนแพ้แล้วก็ยินดีกับคนชนะด้วยครับเพื่อนๆครับ
ค่อยค่อยเล่นใหม่ตอนที่ว่าเขาลงไป
ไม่ว่าใครจะเป็น
สุวิทย์การีชิตครับ ให้นักชกมุมแดง สี่สิบเจ็ด มุมน้ำเงิน สี่สิบเก้า ครับ
สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้าครับ
กรรมการท่านที่สองครับกรรมการธงชัยกิจดำรงวินิจกุลครับให้นักชกมุมแดงครับ สี่สิบเจ็ด น้ำเงิน สี่สิบเก้า ครับ แล้วก็กรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการชัยยุทธขำนเรศครับให้นักชกมุมแดง สี่สิบแปด แล้วก็น้ำเงิน สี่สิบเก้า ครับแชมเปี้ยนคนใหม่ครับฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวครับ
โอเคครับ ฟลุ๊คน้อยฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวเป็นฝ่ายชนะช่อง ทู ฟอร์ ยู ครับ
ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญผู้บริหารศึกเพชรยินดีครับ
ได้แชมป์ ทูฟอร์ ยูไปนะครับ